ไอ้สัส มันจ้าซะเหลือเกิน นะโม
เละหมดแล้ว เก็บไว้กูเคี้ยวบ้างเถอะ
กูพูดกูเหนื่อยนะเนี่ย
นี่คุยกับใครเนี่ย
ทำไมมึงเข้าใจยากจังวะ เอ็งเนี่ยมันขั้นเทพนี่หว่า ฮะไม่ได้แดกกูหรอก จะบ้าหรือไง
เสียงอะไร
ไอ้เป็นทำเหี้ยอะไร ข้อแรกอนาคตกูก็มืดแล้ว มึงหายางลบมาลบออกเลยนะ มึงบ้าหรือเปล่า นะโม ไม่น่าเชื่อ สายนักเลงนะกูเดินมาเยอะแล้ว
มันไม่ถูก
แม่งแทงเอาแทงเอาแม่งแทงเป็นกบเลย
อืมใจเย็น
โอ้ยเด็กเว้น
กวนตีนเข้ามาแม่ง จะไม่คิดให้พี่แก้ตัวบ้างเลย
ไม่มีปัญหา มึงสองคนไปตกลงกันก่อนกูรอได้
ให้พี่เดินสะดวกเถอะ
สาธุ